สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามล่าหามาม่าคาโบนาร่า
มาม่าอะไรนะครับ
มาม่าคาโบนาร่าค่ะ
ที่มาม่าไปใส่ชีสทำเองคนคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นยี่ห้อมาม่าเลย เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่า
มาม่า
รสคาโบนาร่า
คาโบนาร่ามาเลย
ใช่แล้วค่ะ
เติมน้ำร้อนเลย
ใช่แล้ว ยังไม่เคยกินเลยแต่เห็นเขารีวิวกันใน YouTube
อื ม
เห็น creator บางคนรีวิวก็เลยวันนี้จะมาตามล่าหานะคะ
เราต้องรีบเราจะได้ทันสมัยกับเขาบ้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะล้าหลัง โดยวันนี้นะคะ เราก็เดินทางจากเชียงรายไปเชียงใหม่เนาะเราก็จะแวะตามปั๊มไม่รู้ว่ามาปั๊มแรกเนี่ยจะเจอเลยหรือเปล่าไม่รู้จะโชคดีไหมนะ ตอนนี้อยู่เซเว่นสาขาอะไรคะปตทแม่ลาวนะคะ
แม่ลาว
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีมาม่าคาโบนาร่าในสาขานี้หรือเปล่าไปกันเลย ก็จะเป็นสาขาเซเว่นแม่ลาว มีไหมคะน้าโอ
อ๋อ งอมงอมงอมไม่เห็นมีเลย
ไม่มีใช่ไหมคะ เขามีแค่นี้ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่ นี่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 
โอ้ย นี่ไง เจอแล้ว นี่นะคะ มาม่าคาโบนาร่าชีสนี่ เย่เย
ครับละสิบห้าบาท
่ สิบห้าบาท
หกสิบกรัม
ใช่แล้ว นี่นะคะก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะแกะใส่น้ำร้อนกันเลย แล้วเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นคาโบนาร่าหรือเปล่า จะสู้สปาเกตตี้ได้ไหมนะคะ ข้างในนะคะจะมีเครื่องปรุงแค่ซองเดียวนะคะ ปกติจะมีสองซองเนาะมีเป็นผงๆกับเป็นน้ำน้ำน้ำมันนะคะ แต่นี่ไม่มีนะคะ จะมีแค่ซองเดียว ค่ะยัง ผงจะเป็นครีมขาวๆข้นๆนะคะ เขาบอกว่าเติมน้ำตามขีดก็คือจะเหนือเหนือเส้นมานิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าขีดเห็นขีดป่ะเอ่ย เจาะเจาะ ขีดมันจะเหนือเส้นลงมานิดเดียวนะคะ ปกติแล้วมาม่าตัวอื่นขีดจะสูงกว่า แต่นี้เขาจะให้ใส่น้ำน้อยกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันเลยนะคะ
โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญด้านมาม่า
น่าจะได้แล้วนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้เนาะ พี่จะเขี่ยเครื่องปรุงให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทริคนะคะ <laughs> น้องๆใครที่แบบกินมาม่าเขาบ่อยๆนะ เราเปิดฝาครึ่งหนึ่งใช่ไหมเสร็จปุ๊บปิดนะคะ เสร็จปุ๊บเอาส้อมด้านหนึ่งนะคะ เสียบเข้าไป นี่ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอสี่นาทีนะคะ เพิ่งเห็นเขาเขียนเพราะว่า limited edition ด้วยนะ แปลว่าไม่ได้มีเยอะนะโอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันเลย และพอถึงเวลาครบฤกษ์งามยามดีสี่นาทีเป็นต้นไปนะคะ <laughs> เราก็มาแกะคาโบนาร่ากันค่ะ
เยิ้มเลยอ่ะ
อุ้ย กลิ่นได้นะคะกลิ่นได้
กลิ่นเป็นกลิ่นครีมครีมชีส
กลิ่นเป็นกลิ่นครีมครีมชีสชีสนะคะเดี๋ยวพี่วิกจะชนก่อน
ครีม เดี๋ยวจะหาว่าขโมยโฆษณาไม่ใช่โฆษณาเรามีเอามาหลายอย่าง
น้าโอกินต้มโค้งนะคะน้าโออยากกินรสรสชาติเผ็ดๆพี่วิกก็เลยแนะนำต้มต้มโค้งประกอบ
มันเป็นไข้อยู่
อุ้ยมัน มันข้นมากเลยค่ะน้าโอ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ขวะเนาะ เห็นว่า
ขวาคือ
ด
มันเป็นสีครีมข้นๆเขา
ู เป็น
ใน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 ส่วนผสมก็จะเขียนว่ามีครีมเทียมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โห
โอ้ดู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  นี่ คือเป็นครีมข้นเลยนะเยิ้มแย้มากเยิ้มแย้มากได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
เยิ้มแย้มไม่เป็นเด็กแฝดนะครับ
ไม่ได้สินะ อันนั้นยิ้ม ไม่ใช่นะโอด แขวะเป็นนู่นนี่ตลอดแล้วก็มาถึงวินาทีที่รอคอยโฮโฮโฮ
กินยาธาตุน้ำแดงนั่นเอง
เบื่อคนป่วยเนาะ ไปไหนก็ต้องพกยาไว้ด้วยนะ กินยาธาตุน้ำแดงกินซะเป็นกระทิงแดงเลยทีเดียวเชียว เราต้องกินขนาดนั้นเลยเหรอคะกินเยอะจัง
หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะครับผู้ใหญ่
อืม
ครับผม
ถ้ากำนันนะคะ
ข้างมันเขาคงไม่เล่นอย่างนี้แล้วครับ คงไม่ทำอย่างนี้กับคนป่วยแล้วครับ
ชิมเลย
ร้อนไหมครับ
อืม
อือหือ
ร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่พี่ว่ามัน ไม่รู้อ่ะขออีกทีแล้วกันเนาะ
อร่อยไหมอ่ะ ที่อยากรู้ <laughs> สั้นๆอือ โอ้ว้าว โอ้ย
เป็นไงบ้างคะ โอ้นิ่งอ่ะ
มันจืดกว่าที่คิดไปนิดนึง
ใช่
มันไม่ชีสเท่าไหร่
อืม
แต่มันนุ่มมันมันมันหอม
อืม
ได้
อืม
นุ่มมันหอมได้ละ
อืม
จริงๆมันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันสิบห้าบาทอะเนาะ มันจะ
มันจะให้ชีสชีสก็คงไม่ได้
เออ แต่ถามว่าเส้นนุ่มไหมนุ่มนุ่มกว่ามาม่าด้วย
เส้นนุ่มดีเออแต่ว่า ถ้าถามพี่วิกนะพี่วิกกินเข้าไปแล้ว พี่ชอบมาม่าชีสมากกว่าค่ะ
อ่าใช่
มาม่าชีสหอมชีสมากกว่าอันนี้มันไม่ค่อยหอมชีสเท่าไหร่
ไม่หอมชีสเท่าไหร่
แล้วก็ มันจืดไปหน่อยอ่ะคืออันเนี้ยพี่วิกใส่น้ำน้อยกว่าที่เขาขีดไว้ด้วยนะปกติแล้วเขาจะให้ใส่น้ำมากกว่านี้แต่เป็นคนกินรสชาติเข้มข้นนะโอจะรู้ว่าเวลาพี่วิกกินมาม่าทุกครั้งจะไม่เคยใส่น้ำตามขีดเลยจะใส่น้ำน้อย
ได้ความ ที่ทำเครื่องปรุงหายไปซองหนึ่งป่ะครับ
มันจืดไปหน่อยอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเลยนะสำหรับคนที่รสชอบรสชาติกลางๆไม่ได้ชอบรสจัดมากก็ถือว่าโอเคนะ
ได้นะกินได้กินได้
ถือว่าเป็นคาโบได้อยู่เพราะมีความเป็นมันเป็นนมอยู่
คือถ้าถ้าพอมีฐานะก็เติมชีสเติมเนื้อสัตว์ลงไปมันก็พอดีเลย
ใช่ก็คือเออต้องต้องเติมชีสเองพี่วิว่ามันไม่ค่อยหอมชีสเท่าไหร่
เออจริงๆนะซื้อชีสสักแผ่นหนึ่งโยนลงไปแล้วก็
เออเออถ้าซื้อชีสใส่นี่ได้อยู่ แต่ความ
หั่นแฮมสักชีสหนึ่ง
ความเป็นนมนี่ได้แล้วนะความเป็นนมนี่ได้แล้วความเป็นนมความเป็นครีมเนี่ยได้ละ
กินควิกดีกว่า
อืม อืม คนละแนวเลยอะคาโบกับต้มโค้งอะ เอาต้มโค้งหอมมากอะ
คนละ คนละชาติเลย
อืม
อันนี้แบบไทยเดิมมาก
ลองเอาซะอยากขอแรกเลยอะ เฮ้ยแต่คุ้มค่านะสิบห้าบาทคุ้มนะ เพราะเดี๋ยวนี้เราไปกินสปาเกตตี้คาโบต่ำๆก็ เกือบร้อยละอะ
อ่า
อืมแค่นี้สิบห้าบาทโอเคได้อยู่นะคะ เฮ้ยจะสีมันได้มากเลยนะหน้าตามันดีมากเลยนะ
อืม ครีมมันได้มาก
อืมหน้าตาดีนะ จะขอชีสอีกหน่อยนะคะ ถ้ามีชีสนี่อือหือใช่เลย
ท่านเจ้าสัวบอกเอาตังมา จะซื้อชีสให้
อืม อืม
งั้นมื้อต่อไปเราลองอันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเขาดีกว่าที่มันเป็นกล่องสปาเกตตี้เลยอ่ะ
พี่ชอบเลยค่ะ
ของในเซเว่นนะครับ
อ๋อ
จะได้รู้ว่าท่านเจ้าสัวทำอร่อยอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้เขา
เอ้ย อันนั้นพี่กินบ่อยอร่อย
หรอ
ใช่ค่ะกินบ่อย
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
เคยครั้งหนึ่งที่แบบซื้อมากินทีละสองกล่องด้วยซ้ำอ่ะ
พี่เป็นปอบ
ชอบไงเป็นคนชอบชีสชอบเนยชอบนมชอบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เผ็ดไป
เผ็ดมากใช่ไหม
เผ็ดมากใส่น้ำน้อยด้วย
ก็น้าโอเป็นคนบอกพี่วิกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆซึ่งต้มโค้งเผ็ดมากนะต้มโค้งรสเนี้ย
เผ็ดมาก
เผ็ดแบบพี่วิกกินว่าเผ็ดเลยขนาดแบบว่าเป็นคนกินเผ็ดในระดับหนึ่งแล้วอะ วุ้ยเนี่ยมันข้นมากเลยยิ่งทิ้งไว้ยิ่งข้นนะโอ ชีสแผ่นหนึ่งก็สิบกว่าบาทแล้วเนาะถ้าใส่แผ่นหนึ่งก็คงคงแย่
ต้องซื้อมาใส่เองต้องซื้อมาใส่เองก็ยังคุ้มอยู่นะ
อืม อืม
แฮมหนึ่งแผ่นชีสหนึ่งแผ่นนะแล้วก็มาม่าเนี่ยคุ้มอยู่
คุ้มคุ้ม
มันต้องไปหาซื้อเส้นแบบเส้นสปาเกตตี้มาลวกมาอะไรเงี้ยมาปรุงไม่ต้องนะ
อืม
ประหยัดนมประหยัดครีมไป
ไม่อยากกินไหมลูก ให้ดูนะคะปัญญามาด้วยนะเผื่อใครถามหา นี่ไงหันหน้ามาหาละ ก็
มื้อเย็น
ก็กระเจียวอยู่ไงมีเสียงด้วย
มื้อเย็นหน้าโรงเรียนเราอาจจะเปลี่ยนไปเป็นมาม่า
น้องเผ็ดมากเลยอ่ะ
เผ็ด พี่กินจริงจังไงเอาให้หมดเลยนะ เผ็ดเกินอ่ะ เผ็ดอยากกินเผ็ดจนไม่กล้ากินอ่ะ กินบ้างนะ
อิ่มได้นะเนี่ยผมห้าบาทเนี่ย
จะบอกว่ารู้สึกอิ่มกว่ามาม่าธรรมดา เพราะมันข้นอ่ะ
มันข้นกว่าสารอาหารเหมือนจะเยอะกว่าเหมือนมีมวลพลังงานเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืมคำหนึ่งแบบแน่นเลยอ่ะ
ใช่
อือหือ
ใช่
มันแบบอร่อยเฮ้ยหลังๆมันเริ่มอร่อย
มันมันค่อนก้น
ข้นๆเออมันค่อนก้น หรือว่าเราไม่ได้คน <laughs> แล้วเราก็ด่าเขาเสียหาย
ไม่ได้ด่า คนแล้วพี่มีคนแล้ว
อ๋ออ๋อ จริงๆนะถ้าชีสหนึ่งแฮมหนึ่งเนี่ย รสชาติมันจะไปพอดีเป๊ะเลยอะ รสเค็มๆของแฮมอะ
อืม
กับรสแบบชีสอะ ชีสแฮมหนึ่งแฮมหนึ่งก็ราคาก็จะไปแบบเกือบห้าสิบบาท
คำสุดท้ายให้มาโอกิน
จะได้แฟนสวย มันคำสุดท้ายเยอะเพราะมันข้นมาก
เจ้มจนมาก เยิ้มอ่ะกินมาแบบเยิ้มย้อยมาก หมดแล้วเรียบร้อย สิบห้าบาทคุ้มค่าทุกนาที
คุ้มคุ้มอิ่มคุ้ม
อร่อยอิ่ม
มันข้นฝรั่งด้วย
อืม
รู้สึกฝรั่งมาแบบจับใจเลย
ฝรั่งเขาเจอต้มโค้งด้วย
ไม่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละฝรั่งดูแบบ
อร่อยอร่อยใครยังไม่ลองลองได้นะคะสิบห้าบาทไม่เสียใจแน่นอนขอบอก
ใช่แล้ว
ลองเลยอร่อยดี
confirm
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ
ขอเดินทางก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะถึงเชียงใหม่ค่ำหน่อย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเกือบห้าโมงละอืมใช่ปัญญาลูก งั้นลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะ